พี่และบ้านน้อง
พี่ต้อมเจ็ดสิบสามแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต้อมเขายี่สิบหกอันนี้พี่ทำเองนะลูก
ปักเลย
เขาทำมาสิบปีแล้วนะ
แต่มัน
หลบตากล้องเลย ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คุณรักมากมีการเจอ
ระวังระวัง
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you
เอาอันไหน
Happy birthday Happy birthday
to you รอบนึง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ปากกายเทียน
ยังไม่ได้ปักเทียน
ไม่ใส่แล้วใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเลอะแล้วใช่มันเลอะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แบบว่าอย่าอย่าเป่าเค้กให้ปัดปัดอย่าเป่าเค้กให้ปัดปัดปัด
เมื่อกี้ซ้อม
พี่ก็ปัดเจ็ดสามนะ
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมยังไม่เอาจริง
โอเคเมื่อกี้เป่าไปสัก
เป่าเลยเป่าไม่ทัน
เมื่อกี้เป่าไม่ดับตอนนี้เป่าไม่ดับ
อันนี้เป่าเทียนแรงไม่ได้เป่า
หมดแรงหมดแรงเป่ายัง
ใช่ตอนจับ
อันนี้ช่วงชุลมุนปักกันใหญ่เลย
เปียกมาไงคะรถตู้
เป่าเป่าเทียนดับยากมากับ
โอ้โหคนจุดเทียนหัวชนกันแล้วแหละ
อย่าลืมเอาไปใช้นะครับครับของใช้ของใช้
ของโต้รอเดือนเกิดนะลูก
ครับ
โต้อันเท่านี้เลยลูก
ยัง
โต้บอกว่าโต้ก็รู้แล้วสิไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้
ค่ะ
แต่มี
ให้แล้วนะไม่ให้แล้วนะ
โต้เราต้องบอกอย่างนี้โต้บอกว่าโต้ต้องบอกว่าเดือนมีนาเป็นคนหน้าตาดี
พี่ก็มีนาเหมือนกัน
ปักอันนี้แหละ อันนี้แหละ
อ่ะเอาแค่นี้แหละ
อันนู้นไปก่อน
เค้กป่ะว่าหน่อย
บ้านอยู่ตรงไหนดีตัว
พี่พี่โตยืนมุมนี้ก็ได้พี่ต้อมยืน
ต้องยืนมุมไหนโต้ยืนมุมนี้
ป้าใจถ่ายแล้ว
นี่ไงป้าใจยืนยืนข้างๆโต้ยืน
ของบ้านโตโตมา
อันนี้โต้เดี๋ยวจุดเทียน
เอาเลยเหรอ
หน้ามันเป็นสีฟ้าเลย
อุ้ยระวัง
เนี่ยเค้กมาเปื้อนได้ไงวะ
จะบอกเลยอยู่แบบโต้แล้วกัน
แบ๊วแบ๊วแบ๊วมาดูอะไรนี่
ขอโทษค่ะถ่ายตอนโต้
ไม่ได้จัดวันเกิดมาหลายปี
วันนี้ทำไม
ไหนมาดูสิน่ะ
เจ้าภาพวันเกิดอย่าลืมหาเค้กนะคะ
เอาอันนั้นมาถือ
หาเค้กเลยหาเค้กเองใช่ไหม
อย่าเพิ่งพัดค่ะอย่าเพิ่งพัดหยุดก่อนค่ะ
ออกมาเป็นยออกมาทุกคน
เราแค่แหวกดีกว่า
พี่ต้อมมาตรงกลางแหวกแล้วตรงกลางพี่ต้อมมาตรงกลางพี่ต้อมมาตรงกลาง มาตรงกลางอยู่ตรงกลางค่ะ พี่เจี๊ยบขยับมากลางเอามาอยู่ตรงกลางตรงกลางเดี๋ยวคุณนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อันอันที่
อ้าวเค้กใครใครก็ถือเอานะคะ
ตรงกลางตรงกลาง
เค้กใครใครก็ถือเอาค่ะ
อะไร
ด้วย
ขยายวงหน่อยค่ะ สองอันสองอันสองอัน
เอาแค่เอาแค่ท่อนสุดท้ายเลย
ฮะ
Happy birthday
ใช่ใช่
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ต้อมครับ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้โด่งขอให้ดังขอให้รวย โอ้
เอาเฮ้กัน
เย้ เย้ เย้กลัวเป็นลมแล้ว
เค้กจากบ้านฮาเดชให้ดึงตรงนี้ด้วย
ดึงด้วย เหนื่อย
ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ
มีทองซ่อนอยู่เปล่านะ
ไหนลองเขี่ยเขี่ยดูดิ อ้าว ถ่ายรูปถ่ายรูปกันเข้าแถวเลยค่ะ ถ่ายไม่ทัน
เปิดได้เลยป่ะครับ
เร็วไปเปิดคนเดียว
แกะโบดิแกะโบก่อนแกะโบเหลืองแกะโบเหลืองแกะโบเหลือง
แกะโบเหลืองก่อน
โบเหลืองอย่างเดียวนะ ได้สีฟ้าสีฟ้าเปิดได้เลย
โต้รู้อ่ะ
หลบหลบหลบ
เหี่ยว
มันไม่ขึ้น
รอนาน
เฮ้ยจะต้อมแก้ผ้า นี่ของใครอะเจเจเหรอ เจเจเดี๋ยวดูนำให้โตโต้แบบนี้ด้วยนะ โตโต้โผล่มาต้องเป็นแฝด
เดือนเดียวกับแม่ เดือนเดือนสองต้องเรียกพี่โต้แล้ว เออ
แม่หนูบอกแล้วมีนาหน้าตาดี
เดือนมีนาหน้าตาดี
ใช่
บอก
โต้ดีมาก
ทุกคนครับทุกคนระวังรถครับ
รถนะ อ่ะทุกคนคะ รถเขาคงทนไม่ไหวแล้วเขาคงออกก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ ใครกลับไปแล้วอะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณ
เราจะเอาลูกโป่งตายแล้ว
ว่าแต่ทั้งหมดนี้จะเอากลับยังไง
มากๆเลย
เออ ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะ นี่ก็จะเข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
เอามามาวางถ่ายรูป อ้าวอ้าวถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
ไปแล้วโบกันเดียวกับปะ
ลูกโป่งร่วงครับ
วางที่เดิมไหมน้องเค้กวางที่เดิมไหม
ลูกโป่งร่วงลูกโป่งร่วง
เอาใครรับเค้กจากจากน้องไปวางก่อนค่ะ
เอาน้องเค้กวางที่เดิมดีกว่า
ระวังระวังระวังพี่ไก่